ไม่จริงไม่จริง
ไม่เชื่อไม่เชื่อคนเราหน้าตาที่สุดไม่
เหยียบ
เฮ้ยแก
เชื่อไม่จริง
เฮ้ย ปู่ทวดเคยร้องให้ฟัง
โอ้โฮ 5 โมงกว่าแล้ว
อืม
ปู่ทวดบอกจะไปร้องให้ใครฟังนะลูก
<chuckles>
อายเขา
ใช่เหรอพี่ อ้าวจระเข้ปีนเนินได้
หนีหนีกิ้งก่ามาเจอจระเข้
เฮ้ย
เฮ้ยจับแมงมุมหลังแดงได้
อีคลิปหน้าก็ระวังระวังตอนมันโจมตีได้ไหมในนี่นะทำให้เรามึนได้นะมันจะสลับทิศทางการเดินอะถ้ามีเรื่องกับมัน
โอ้โฮ
ผมต้องตีกับตัวอะไรอะ
ตีได้ทุกตัวถ้าจะรอด
โอ้อยากล่าจระเข้มากเลยมันไส้
ซื้อลายเส้นเลยเขา แล้วทำหอกมันล่ามันซะ
เออลายเส้นฮันติงอ่ะ
ผมซื้อมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำหอก
อ่า
อ๋อ เพราะเหตุใด
เฮ้ยผมเจอแล้ว อ้าวก็ยังไม่ได้ทำอ่ะพี่
เพราะเหตุใด
<laughs> ก็ยังไม่ได้ทำ
ใช่เพราะว่า ไม่ได้หลอมตีนบาร์ เอาไว้
เดี๋ยวนะคราวนี้วิ่งมาตรงไหนอะโอ้โหไกลเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยเออว่ะมันตามยันลูกบวชจริงๆด้วยนี่หว่า
ใช่
เฮ้ยไม่ตามแล้วน้องที่เนี่ยตัวที่น้องตีไปมันไม่ตามแล้ว หลงรักตัวตลกก็ไม่บอก
เย่เรียบร้อย อุ๊ย ได้ปลาสิงโตด้วยแฮะ
อืม
อุ้ยแ
ป่า
ปลาสิงโตเลยเหรอ
สดงว่า อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อย
จะปล่อยให้เธอ
นั่นไง
ตัวฉัน
ไป
มันไปเวนั้นได้ไงวะ
<chuckles>
เอาปลาสิงโต
<chuckles>
เธอก็รู้ว่าใจฉันอยู่ที่กระเซ็นหมดแล้วตอนนี้
นี่
เราให้จบจบเออได้หยุดให้เรา
จริงๆเราเล่นเกมไปเรื่อยๆน้องก็ไม่มีใครรู้อายุแล้วเลยพี่
อืม ใช่ถ้า
<laughs>
จนกระทั่งพี่ร้องเกมออกมา
เราอยู่ใน ถ้าเราอยู่แค่กับเกมอะ จริง ๆ นะ
เออจนกระทั่งพี่ร้องเพลงออกมา คนเขาก็รู้มาแล้ว
อืม
ทำไมก็เพิ่ง26เองยังไม่แก่
จริง 62 เปล่า
แก่กว่าผม
อืม
แก่กว่าผม3 ปีอะก็ถือว่าแก่แล้ว
เออ แก่วะ แก่วะ เดี๋ยวฉันด่านะ เดี๋ยวฉันด่านะครับด่ากุชิเบทา
เอา เด็ก
โคโรโคซุโม
อืม
ๆโอ้โห
ไม่รู้จักว่ะจริง
อืม
ไอเซนเซย่าพี่
ไม่ทันเหมือนกัน
ใช่
อ้าวพูดงี้ก็รู้จักเลย
ด่าเลยเดี๋ยวก็ด่าเลยด่ากุชิเบทา
เนี่ยแก่ว่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะ คือยังไงพี่ลุง
พี่ลุงหลับแล้วครับ
ตัวพี่มันมีมูล